คืบหน้าสาวท้อง 7 เดือนถูกชิงทรัพย์ล่าสุดชุดสืบสวนนำตัวและสามีมาสอบปากคำสุดท้ายเป็นเรื่องเข้าใจผิดสื่อสารกันผิดพลาดความจริงคือทะเลาะกับสามีเรื่องเงินใช้หนี้ เวลา ลูกเจ้าหนี้ใช้ปืนกระหน่ำยิงลูกหนี้เป็นเสียรับเหมาอาการสาหัสหลังทวงหนี้ 1.5 แสนหลังทวงหนี้แล้วไม่ได้ขณะลูกชายผู้ถูกยิงบอกพ่อใช้หนี้ทุกเดือน คืบหน้าสาวท้อง 7 เดือนถูกชิงทรัพย์ล่าสุดชุดสืบสวนนำตัวและสามีมาสอบปากคำสุดท้ายเป็นเรื่องเข้าใจผิดสื่อสารกันผิดพลาดความจริงคือทะเลาะกับสามีเรื่องเงินใช้หนี้ เวลา 12 นาฬิกาในวันที่ 20 เมษายน 2564 ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดนำตัวนางโบนาเซ็งที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ 7 เดือนและผู้เสียหายถูกคนร้าย 2 คนชิงทรัพย์ได้เงินไปจำนวน 5,000 บาทบริเวณหน้าซอยสุดใจถนนสายเกาะตะเคียนท่าเรือจ้างตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเมื่อสอบปากคำหาข้อมูลเพิ่มเติมถึงคนร้ายทั้งสองคนโดยสามี ร่วมสอบปากคำด้วยหลังที่สอบปากคำนานกว่า 1 ชั่วโมงจนทราบว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดโดยให้เหตุผลว่าเงินจำนวน 5,000 บาทไม่ได้ถูกคนร้ายชิงทรัพย์แต่อย่างใดแต่นำเงินจำนวน 5,000 บาทไปใช้หนี้และเกิดมีปากเสียงกับสามีในห้องเช่าเมื่อทะเลาะแล้วตนเองก็เดินไปริมถนนเกาะตะเคียนท่าเรือจ้างจนหน้ามืดเป็นลมลงไปแล้วเกิดความสับสนจนทำให้การสื่อสารคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดคิดว่าถูกคนร้ายชิงทรัพย์แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่าถูกชิงทรัพย์แต่อย่างใดส่วนตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้ออกตรวจสอบเหตุเมื่อคืนระบุว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดเพราะนางโมนาแจ้งว่าถูกชิงทรัพย์ตั้งแต่ที่เกิดเหตุและเมื่อตำรวจตามไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลตราดนางโมนาก็ยังคงยืนยันว่าถูกชิงทรัพย์ทำให้ตำรวจทั้งชุดสายตรวจและชุดสอบสวนต้องเร่งหาตัวคนร้ายมาตลอดทั้งคืนแต่ก็ไร้วี่แววและเช้านี้ตำรวจสืบสวนนำตัวมาสอบปากคำจนสุดท้ายยอมรับว่าสามีให้นำเงิน 5,000 บาท แต่นำเงินไปใช้หนี้ เกรงว่าสามีจะต่อว่าเลยสร้างเรื่องโกหกอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจโท พงพล การงานพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วโดยยังไม่ได้ตั้งข้อหา พร้อมตักเตือน ลูกเจ้าหนี้ใช้ปืนกระหน่ำยิงลูกหนี้เป็นเสี่ยรับเหมาอาการสาหัสหลังทวงหนี้ 1.5 แสน หลังทวงหนี้แล้วไม่ได้ ขณะลูกชายผู้ถูกยิงบอกพ่อใช้หนี้ทุกเดือน ขณะอาการผู้ถูกยิงยังน่าห่วง อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเวลา 8 นาฬิกาในวันที่ 21 เมษายน 2564 พันตำรวจเอกชัชวาลรอดคำวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง ร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงพร้อมชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง เดินทางร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านเลขที่ 36 หมู่ 2 ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด หลังรับแจ้งมีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายนิรุตไขเกต อายุ 44 ปี เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด นิสิตการโยธา ได้รับบาดเจ็บ โดยทราบว่าผู้ยิงคือนายวาทิตเชื้อฉลาด อายุ 45 ปีที่เป็นเพื่อนกัน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาสมิง ได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเขาสมิงแล้ว เบื้องต้นมีบาดแผลถูกยิงที่จมูกและหน้าผาก ตรวจสอบในที่เกิดเหตุเบื้องต้น ในห้องพักของนายนิรุตไขเกตอายุ 44 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 134 หมู่ 2 ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด มีคราบเลือดอยู่เต็มที่นอน ผนังห้องมีรอยกระสุน 1 จุด ต่อมาเวลา 9 นาฬิกานายวาทิตเชื้อฉลาดอายุ 45 ปี ได้เดินทางมามอบตัวกับร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง พร้อมอาวุธปืนลูกโม่ขนาด.22 โดยมีพันตำรวจเอกชัชวาลรอดคำวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงร่วม เวลา 10 นาฬิกาพลตำรวจตรีสายเพชรศรีสัง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้เดินทางมาสอบปากคำนายวาทิตเชื้อฉลาดอายุ 45 ปี เป็นชาวตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด เดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรเขาสมิง หลังก่อเหตุยิงเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บ นายวาทิตได้เล่าว่า พลตำรวจตรีสายเพชรบอกว่าตนเองไม่พอใจที่นายนิรุตซึ่งเป็นเพื่อนกัน ได้ขอยืมเงินแม่ตนเองไป 1.5 แสนบาท เป็นเวลา 3 ปีแล้ว แต่ไม่ยอมคืนตนเองได้เข้าไปทวงหนี้ให้แม่หลายครั้งแล้ว แต่ไม่ยอมให้ทั้งๆที่มีเงินมีรายได้ เห็นซื้อรถป้ายแดงและซื้อของอื่นๆอีก เมื่อไปทวงถามไม่ให้แล้วยังไล่เหมือนหมูเหมือนหมา เงิน 1.5 แสนเป็นเงินที่แม่เก็บผลไม้ขายเหนื่อยยากขนาดไหน แม่ตนเองกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแม่ให้ยืมไปเมื่อ มีก็ไม่ยอมจะใช้คืน จึงไปทวงให้ แต่ก็ไม่ได้ถูกผลัดผ่อนมาเรื่อยๆ เหมือนผัดก๋วยเตี๋ยวเลย จึงรู้สึกโมโหจึงตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านทวงถามเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ได้รับคำตอบเหมือนเดิม จึงใช้อาวุธปืน ที่พกติดตัวมา ยิงไป2 นัดดังกล่าว ผมกับนายนิรุตก็เป็นเพื่อนกันเคยช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันนายนิรุต ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกมาขอยืมเงินผม ผมมีเงิน 1,400 บาทแบ่งให้700 บาท คิดดูสิว่า มันเหลืออดแค่ไหนแต่วันนี้ผมทวงแล้วไม่ได้จึงเกิดมีปากเสียงกัน และด้วยความโมโหจึงได้ ชักปืนออกมายิงนายวทิต กล่าวอย่างเหลืออด หลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ได้นำตัวนายวทิตเชื้อฉลาดมาทำการสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาเพื่อนำตัวไปฝากขังในบ่ายวันนี้ พลตำรวจตรีสายเพชรกล่าวว่าขณะนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรเป็นเรื่องของการทวงหนี้ที่ผู้เป็นหนี้ ผู้ก่อเหตุที่เป็นเพื่อนกัน และได้เข้าไปติดตามทวงหนี้ผู้ที่บาดเจ็บได้ยืมเงินแม่ไปหลายปีและได้ทำการติดตามทวงหนี้มาแล้วหลายครั้งและก็ถูกผลัดผ่อนมาหลายครั้งเช่นกัน วันนี้ผู้ก่อเหตุได้เข้าไป หาผู้บาดเจ็บแต่เช้าพร้อมพกอาวุธปืนไปด้วยและเมื่อเข้าไปทวงถามเกิดปากเสียงกันและมีการก่อเหตุใช้ปืนออกมายิง2นัดและผู้บาดเจ็บ และถูกผู้บาดเจ็บ1นัดซึ่งตอนนี้ผู้บาดเจ็บอยู่ในความดูแลของแพทย์ ส่วนข้อกล่าวหาที่ตำรวจได้ตั้งไว้คือข้อหาพยายามฆ่าส่วนเรื่องการประกันตัวในชั้นตำรวจนั้น ไม่ให้มีการประกันตัวคงต้องให้ประกันในชั้นศาล ในเวลา 10:30 น.บิดาของนายนิรุตไข่เกตและนายนิสิตไข่เกต ลูกชายผู้ถูกยิงเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเขาสมิงและเข้าไปที่บริเวณสอบปากคำและเกิดบันดาลโทสะจะเข้าไปทำร้ายผู้ยิงพ่อตนเองทำให้ตำรวจ ต้องกันตัวออกมาด้านนอก นายนิสิตกล่าวว่าอาการของพ่อ แพทย์บอกว่าต้องรอดูอาการภายในวันนี้หากไม่มีเลือดไหลออกมาก็จะทำการผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ โดยขณะที่พ่อยังอยู่ระหว่าง ดูอาการในห้อง ICU ส่วนเรื่องหนี้สินที่ผู้ก่อเหตุทราบว่าพ่อได้ทำการผ่อนทุกเดือนจึงไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดปิดเกาะห้ามนักท่องเที่ยวหลังพบพนักงานโรงแรมติดโควิด 1 ราย ส่วนจังหวัดตราด สะสม 51 คน อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดหลังจากพนักงานบาร์เทนเดอร์ของโรงแรมปีเตอร์แพนเกาะกูดติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา โดยติดจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงสงกรานต์นั้นทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดร่วมมือกับสาธารณสุขอำเภอเกาะกูดทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อสถานที่เสี่ยงทั้งหมดไปแล้วนั้น ปรากฏว่าทางสาธารณสุขอำเภอเกาะกูดได้นำพนักงานและผู้เสี่ยงสูงทั้งหมด 100 คนทำการตรวจหาเชื้อโควิด ปรากฏว่าพบพนักงานของโรงแรมปีเตอร์แพนเกาะกูด 1 คน รวมเป็น 2 คนที่พบเชื้อแล้ว 2 คน นายเดชาธรจันอบ นายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลเกาะกูดเปิดเผยว่าจากการที่พนักงานโรงแรมปีเตอร์แพน 2 คนติดเชื้อโควิด -19 แล้วนั้น ทางอำเภอเกาะกูด ชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะกูด และองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด จึงหารือในการควบคุมไม่ให้นักท่องเที่ยว ทั้งในจังหวัดตราดและนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเกาะกูด ตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 นี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วสำหรับการปิดเกาะครั้งนี้ โดยเรือโดยสารเดินทางไปเกาะกูดจะเดินทางปกติหรืออาจจะมีการลดเที่ยวเรือ ซึ่งผู้ประกอบการจะแจ้งให้ทราบต่อไป ยอมรับว่าการปิดเกาะกูดจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของผู้ประกอบการ แต่ต้องทำเพื่อให้เกาะกูดปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างแท้จริง และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างแท้จริง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดกล่าวว่าทั้งนี้จังหวัดตราดพบผู้ติดเชื้อสะสมไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงปลายปี 2563 คลัสเตอร์บ่อนพนันมีจำนวน 33 คน และระลอกใหม่เพิ่มจำนวน 18 คน รวมยอดสะสมทั้งหมด 51 ราย พี่โทรหาน้องยืมเงินจ่ายค่ารถขู่น้องถ้าไม่ให้จะตัดพี่ตัดน้องสุดท้ายน้องเครียดผูกคอเสียชีวิต เมื่อเวลา 20:50 น.ในวันที่ 20 เมษายน 2564 พันตำรวจเอก ชิดพลยืนยาวผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ร้อยตำรวจเอกวุฒิชัย สิงห์ลีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่แพทย์เวรโรงพยาบาลบ่อไร่พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเขตบ่อไร่ร่วมตรวจสอบผู้เสียชีวิตในบ้านเลขที่ 23/4 หมู่ 2 ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบศพนายสุภชัย พลนุรักษ์อายุ 36 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 93 หมู่ 8 ตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นผูกคอเสียชีวิตอยู่หลังบ้านหลังจากชันสูตรศพ เบื้องต้นพบว่านายสุภชัยไม่มีบาดแผลตามร่างกายนอกจากบริเวณลำคอที่นายสุภชัยใช้สาย เบล ยกของผูกคอ เบื้องต้นเพื่อนบ้านนายสุภชัยให้การกับพันตำรวจเอกชิดพลว่านายสุภชัยไม่ใช่คนจังหวัดตราด และคนในตำบลหนองบอนมาเป็นลูกจ้างซ่อมอุปกรณ์ทางการเกษตรในพื้นที่บ่อไร่และเป็นคนที่ชอบดื่มสุรากระทั่งวันนี้นายสุภชัยเล่าเรื่องที่ไม่สบายใจให้กับนายจ้างฟังว่าพี่ชายที่อยู่จังหวัดขอนแก่นได้โทรมายืมเงินเพื่อนำไปจ่ายค่ารถยนต์เพราะรถจะถูกยึดแต่นายสุภชัยมีเงินไม่พอให้ยืมพร้อมขู่ถ้าไม่ให้จะตัดพี่ตัดน้องแต่ก็ไม่คิดว่านายสุภชัยจะเครียดจะน้อยใจพี่ชายถึงขั้นผูกคอเสียชีวิตอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยสิงห์ลีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ได้ติดต่อไปยังญาติแล้วให้เดินทางมารับศพนายสุภชัย พลนุรักษ์ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป